มาเข้า อี พี ที่สี่นะครับยุคนี้เป็นยุคเก้าธาตุไฟสงคราม อี พี ที่สี่แล้วนะครับมาจะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลขมงคลหลายคนบอกว่าเอออาจารย์ครับตัวเลขมงคลในยุคเก้าเนี่ยเลขอะไรคำตอบก็คือเลขเก้านั่นแหละ เลขเก้านั่นแหละคือคือมาอันดับหนึ่งเลยเมื่อก่อนเราเห็นเลขแปด แปด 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 หนึ่ง หก แปด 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 แปดเด่นตอนนี้กลายเป็นเลขเก้าทันทีนะครับเลขเก้าอย่างของไทยก็จะหนึ่งห้าเก้าอย่างนี้ก็ได้นะครับถือว่าได้นะนะครับทีนี้ต่อมานะครับเลขเก้านั้นนะครับคู่มิตรของเขาของคนจีนนั่นก็คือสามครับ เมื่อเก้ากับสามเจอกันหมายถึงอำนาจบารมีและความยิ่งใหญ่และความสมบูรณ์ที่สุดเลขสามนั่นคือความหมายของธาตุไม้เลขเก้าคือไฟไม้เกิดไฟส่งผลกันฉะนั้นเราจะเห็นว่าทิศตะวันออกภาคตะวันออกของประเทศไทยจะโดดเด่นโด่งดังจากนี้ไปทั้งหมดยี่สิบปี นะครับทำธุรกิจแล้วก็จะเจริญและโตเร็วกว่าจังหวัดจังหวัดภาคอื่นภาคอื่นก็แล้วกันและภาคใต้ด้วยนะครับภาคใต้ก็คือธาตุไฟนะตัวเลขเก้าเองเลยนะครับทีนี้ต่อมานะครับเลขคือความหมายก็คือถ้าเลขในเบอร์โทรศัพท์ก็คือเลขกลุ่มที่ดีที่สุดคือความหมายก็คือเลขสามเก้าเก้าสาม สามเก้าเก้าสามนี่คือเด่นสุดนะครับและต่อมาถ้ามีหกสามเก้าด้วยอันนี้เติมเข้าไปอย่างสุดยอดอลังการเลยนั่นคือความหมายว่าเราจะติดที่ไหนในเลขที่บ้านก็ได้นะครับหรือจะติดในกระเป๋าสตางค์ก็ได้หรือจะในเบอร์โทรศัพท์ก็ได้รหัสล็อกหน้าจอก็ได้เราใช้เลขกลุ่มนี้ครับเลขกลุ่มนี้เป็นเลขที่ดีที่สุดจะโดดเด่นจากนี้ไปเริ่มตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปทั้งหมดยี่สิบปีครับนะฮะและมังกรไฟเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ธาตุไฟแล้วสีบอกแล้วนะครับว่าสีแดงสีขาวสีทองเป็นสีที่เด่นที่สุดนะครับและการทำงานธุรกิจอะไรที่รวดเร็วเรื่องอินเทอร์เน็ตจะมาแรงที่สุดด้วยนะครับผมบอกตัวเลขไว้แล้วนะครับนะใครจะใช้ก็แล้วแต่นะครับเลือกเอากันแล้วกันนะครับไปแล้วครับจากกับผมอาจารย์โรจน์นะครับว่ายุคเก้าเลขอะไรดีนะครับใช้กับได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถยนต์จะเป็นรหัส เอ ที เอ็ม ใส่ในกระเป๋าสตางค์รหัสล็อกหน้าจอได้หมดเลยนะครับเลขหกสามเก้านะครับหกสามเก้านะครับหรือจะเป็น สามเก้าเก้าสามก็ได้ครับนะครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่อย่าลืมแชร์เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมมี อี พี ต่อไปยังไงทักถามก็ได้นะครับจากกับผมอาจารย์โรจน์จงสำเร็จผมมีช่วงไลฟ์สดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมมีช่วงไลฟ์สดกดหัวใจติดตามไว้นะครับผมดูเรื่องดวงอาชีพเบอร์โทรฮวงจุ้ยนะครับบ้านร้านค้าสำนักงานที่อยู่อาศัยดูทางออนไลน์ก็ได้นะครับหรือจะดูดวงส่วนตัวดูคนเป็นคนดวงหงส์ดวงมังกรดวงพราหมณ์ดูอย่างไรหลายคนไม่รู้ตัวเองเอ๊ะอาจารย์ผมจะลงทุนทำธุรกิจเนี่ยมันต้องดูไหม เกิดผมจะทำโลจิสติกหรือมีคนหมู่มากๆต้องดูครับถ้าคุณเป็นคนดวงพราหมณ์คุณเหนื่อยแน่แต่ถ้าคุณดวงมังกรหรือดวงหงส์คุณทำได้ครับเพราะจะมีลูกน้องบริวารเยอะได้แต่ดวงพราหมณ์จะมีลูกน้องไม่ได้เยอะครับต้องผูกดวงใช้วันเดือนปีเกิดและอาจารย์จะดูแบบนี้ครับนี่ฮะเป็นตำราของดวงจีนเขาเรียกว่าดวงจีนห้าแถวหรือหมากรุกจีนนั่นเองที่ใช้ในการดูสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับสำหรับนักธุรกิจที่เขาใช้กันนะครับอาจารย์จะดูเฉพาะเชิงธุรกิจจะดูเรื่องความรักนู่นนี่เนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ดูนะครับดูเฉพาะ เส้นทางธุรกิจของคุณนั้นมาถูกทางหรือยังที่คุณทำอยู่ตอนนี้ และทิศทางหน้าบ้านฮวงจุ้ยคุณหันหน้าทางทิศไหนตรงโฉลกหรือไม่นะครับแล้วสีธาตุฟอนต์โลโก้ดีไหมนะครับตรงไหมอย่างนี้เป็นต้นครับก็อาจารย์จะดูให้รวมถึงเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมงคลเบอร์อะไรที่เติมเสริมรหัสล็อกหน้าจออะไรเสริมคุณด้วยผมจะดูให้ถ้าดูส่วนตัวทักมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์จงสำเร็จอ้อผมมีพระสมเด็จด้วยนะครับพระสมเด็จขณะนี้จากนี้ไปยี่สิบปีพระสมเด็จพญาครุฑจะเด่นดังที่สุดและรวมถึงพระพรหมด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ